ดวงใจที่ไร้เสียง ณ หมู่บ้านริมทะเลสาบ เมษา หญิงสาวผู้เงียบงัน เป็นใบ้ แต่มีดวงตาอ่อนโยน และฝีมือถักทอผ้าไหมที่งดงาม เธอสื่อสารด้วยจิตใจ และศิลปะ วันหนึ่ง นาที ช่างแกะสลักไม้ผู้เงียบขรึมเดินทางมาถึง เขาหลงใหลในการเคลื่อนไหวที่สง่างามของเมษา ขณะสื่อสารด้วยภาษามือ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ แต่มั่นคง นาทีเรียนรู้ภาษามือจากเมษา ส่วนเมษาก็เรียนรู้การสื่อสารผ่านงานศิลปะและการสัมผัส ความเงียบงันของพวกเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้ง นาทีแกะสลักรูปนกที่พันด้วยผ้าไหมของเมษา แล้วใช้ภาษามือสื่อสารว่า เธอคือบทเพลงในใจของฉัน เมษาตอบกลับด้วยการวาดรูปหัวใจบนฝ่ามือของเขา ความรักของพวกเขาพิสูจน์ว่า การสื่อสารที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องใช้เสียง แต่ใช้หัวใจที่เปิดกว้าง และความเข้าใจที่ลึกซึ้ง